มันก็สนุกอีกแบบหนึ่งนะถ้าไม่มีคำบัฟ คำด่ากันอะเอาจอจริงๆมันก็สนุกอีกแบบหนึ่งเนาะ มันก็ซอฟลงเยอะนะเอาจริงๆอะ ไม่มีคำด่า ก็ได้อีก feel หนึ่งนะ
ฮอตำรวจอยู่
มาแล้วมาแล้วอะไร
ก่อนนะโชคดี
ท่านแบงค์ท่านอยู่ไหน
ผมโดนยิงกระยาง
ยังกระยางที่ไหน
กระยางหรือเปล่า
ทางทางอุโมงค์อุโมงค์ครับ อุโมงค์ทางออกทางลงเมืองเลย ไออุโมงค์ตรงที่ฟาร์มเหล็กครับ
เกมนะ
เอแซปนะ
โดนผมโดนสองยางแล้วเขาดักเลยใช่ครับ ตรงบอลเลยครับที่เรารวมเมื่อวาน
สถิตอย่างนั้นเหรอ
อุ้ย กำลังขับไปทางกระดาษทะเลทรายครับตอนนี้ขับ
กำลังไปกำลังไปช่วยกำลังไปช่วยกำลังไปช่วย
ญาติทำมีแต่ตำรวจ แต่สองยาง
ช่วยเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อย
ญาตินะ อยู่ไร่องุ่นนะครับญาติอยู่ไร่องุ่น
ผมน่าจะเกมอ่ะ
ผมอยู่ใกล้พี่เป๊ปมากกว่า
ช่วยเป๊ปเลยช่วยเป๊ปเลยโหเทียง
ช่วยผมด้วยครับใครก็ได้ช่วยผมหน่อยครับ
มาตินมีตำรวจกับญาตินะ
โอเค
ใช่ใช่แท็กดำ
ที่หน้าของพุ่มชิวเลย
พี่จิ๋วอยู่
มีใครช่วยได้ไหมครับ
ตำรวจกับญาตินะ
ท่านตี
ไหนนะพี่
รถอะไร
ให้นะครับ
เขา
อยู่ไหนแล้วนะพี่เป๊ป
เขาเขื่อน
อันนี้พี่อยู่ร่องน้ำดีจีครับ
ใช่แค่นั้นเหรอ
อยู่กับผมสี่ห้าคันเลยครับ
พี่
ญาติมีสองคันนะญาติเป็นแท็กหนึ่งคันกับกบหนึ่งคันนะ
เจ้าที่รักษาความปลอดภัยของเมืองนี้ไล่ล่าที่สะพาน
อยู่ไหนแล้วเป๊ปอยู่ไหนแล้ว
ร่องน้ำดีจีครับอยู่ร่องน้ำดีจี
ร่องน้ำดีจีร่องไหนอ่ะ
ครับ
พี่ตีโดน
ดีจีที่มันจะเป็นร่องสีขาวๆครับร่องน้ำที่จะลงไปทางปั๊มอ่ะ
อ๋อ
ข้างบนแล้วครับตอนนี้
ข้างบนแล้วใช่ปะ
กลางเขาดีจีเลย
มามามาแถวบ้านเฮ้ย
โอ้ใครเนี่ย
ติ้วรถหมุนติ้วรถพี่จิ๋วหมุนติ้วตอนนี้อยู่ปลายร่องน้ำเลยครับตอนนี้ปลายร่องน้ำเอาปลายร่องน้ำโดนญาติ
ข้ายิงยางให้แล้วข้ายิงยางให้แล้วท่านเปิดข้ายิงยางให้แล้ว
ท่านลุง ข้าขึ้นเขาแล้ว
ข้าเราไปช่วยท่านเป๊ป
แต่ญาติมันหลาย
ผมน่าจะเกมนะครับก็ผมอยู่หน้าคุกนะสามสี่คันเลย
สองคันกบสองคัน
ดึงไว้ท่านเป๊ป
เกมค่าล่วง
ท่านดึงไว้เลยท่านเป๊ปข้าเราไปช่วย
เยอะมากเลย
พี่จิ๋วเป็นคนขับขอรับ
พี่ไม่เจอเลย
ผมฝากความหวังไว้กับพี่จิ๋วอยู่
ข้าอยู่บ้านด็อกเตอร์สตาร์ด็อกเตอร์สเต็ง
ด็อกเตอร์ท่านขับตรงมาเลยขับมาทางบ้านดีจีเลยท่านค่ะขับมาทางบ้านดีจีเลยขอรับ
โอเค
ผมเกมผมเกมครับ
อยู่ถ้าท่านหักลงมาหลังบ้านหลังบ้านด็อกเตอร์สตาร์คนะใครวะเออ
โทนี่สตาร์ค โทนี่สตาร์ค อยู่ตรงไหนนะ
เนี่ยท่าน มีตำรวจด้วยขอรับข้าอยู่ตรงข้ามบ้านโทนี่สตาร์คมีนกเหล็กด้วยครับ
ข้าเจอแล้วพี่
ก็เอ้ยเห็น
มาเต้น้อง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 ชายพี่
ท่านเป๊ป
มันเอาฮอบัมคายแล้วอ่ะ
แป๊บนึงนะ พี่ข้าก็แย่
เขาเขื่อนน้องน้องพี่
ข้ายิงแล้วท่านเป๊ปข้ายิงข้ายิงตำรวจฟีดไปแล้ว
ขอบคุณมากขอรับข้าขับอยู่
แล้วแล้วรถแล้วรถเป็นไงบ้างท่านเป๊ป
ฮัลโหล
รถตอนนี้แตกสองแตกสามขอรับ
หายค่ายูไอหาย
ยิงญาติอยู่ข้ายิงเบสวัน
ท่านเป๊ปท่านจิ๋วลงท่านจิ๋วลงท่านเป๊ปมาหาข้าข้าอยู่นี่นีออนจอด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 ลงลงลงขึ้นมา ขึ้นมาเร็วท่านเป๊ป ไม่ขึ้นได้ท่านเป๊ปนั่งสี่
ตั้งสี่เป๊ปตั้งสี่ ได้ครับผมโดนยิงตกไปเลยครับท่าน
โอเค
สี่นาทีได้นาทีครับ
ข้าดึงไม่ได้อยู่นะแต่ดึงได้ไม่นานนะข้าโดนชน ข้าโดนชนข้าโดนชน
ข้าดึงอยู่เขาเขื่อนดันจัดแล้วสหาย
รถพี่โดนขโมยรถพี่โดนขโมย
ท่านท่านลุงดึงญาติไปบึ้มเลยตอนนี้ใครมือว่างมาช่วยได้นะ
มาช่วยหน่อยช่วงนี้มาเอาญาติหน่อย
สามนาทีเขาเขื่อน
ท่านลุงอยู่กับญาติบึ้มเลย
ข้าชิวข้าชิว
บนหน้าข้าส้ม
ข้าชิวมาก
โอ้ข้าโดนฮอ
ติ๊กตอกรถเหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยหรือเปล่า
ใช่แล้ว ข้ารถเยอะมากมาช่วยหน่อยมาช่วยเทรดหน่อยเขาดีจี
เพิ่มหน่อยเพื่อนเราเพื่อนเราสหายทั้งหลาย
ข้าเจ็บข้าเจ็บหนักข้าเจ็บหนักข้าเจ็บหนักเขามียากันนะท่านเป๊ปมียากันไหมท่านท่านเป๊ป
มีมีขอรับมีขอรับ
โอเคเฮ้ยใครใครมาช่วยหน่อยได้ไหม
ตามตามตูดอยู่ท่านท่านแม็ก
ท่านอยู่ไหนท่านแม็ก
ข้ามือไม่ว่าง
ดีจีเลยวนอยู่เลยตรงรางน้ำเลย
ข้าข้าข้าจะพังแล้วนะ
พี่จิ๋วจำรถผมได้ปะซ่อมรถผมได้ปะ
เฮ้ยท่านเป๊ปท่านเป๊ปยิงยิงยิงกิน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 ท่านเป๊ป
ข้าสดแล้วท่านเป๊ปขึ้นหลอดอยู่ข้าสดแล้ว
สดแล้วข้าสดแล้ว
ไม่มีสหายคนไหนว่างเลยนึกตอนนี้
แล้ว
ชุบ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 ยังครับชุบยัง เหมือนมี
ไปทำนะครับคนนี้ยิงครับเฮีย
ดีจีชุบแล้วแคนเซิลเลย
เป็นปืนยิงได้ไงวะ
คนนึงครับเฮียคนนี้ยิงด้วยเฮีย
มามาผมทำให้มา ไม่ต้องเปิดเลยครับนะ
ยิงรอพี่รอนึงนะครับรอพี่รอนึง
โทรศัพท์หนึ่งเครื่องนะครับขออนุญาตโทรศัพท์นะครับ
ร่วมอุ้มแล้วก็ก่อกวนแล้วก็ยิงล้อนึง
โอเคครับพี่
รู้เรื่อง
รวมอุ้มก่อกวนรวมอุ้มห้าพันก่อกวนห้าพันแล้วก็ทำร้ายร่างกายเจ้าที่สองหมื่นไปทั้งหมดสามหมื่นนะครับ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไหมพี่
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อีกโอเค
เจ เค
สี่หมื่น
นะ แต่ผมกำลังต่อคอเราเจอ
นกเหล็กโหดจัดเลยดิ
จะคุกสามจะคุกยี่สิบนาทีนะ เดี๋ยวเจอครับ
ไม่โดนนกเหล็กนะ
ท่านอยู่ฝั่งไหนท่าน
ไม่แล้วแล้วล่วงได้ไงแล้วกินยาไม่ทันเลยเหรอ
เอล จี อาร์
กินกินกินไปแล้วครับตอนล่วง
ขึ้นเร็ว
ท่านอยู่ไกลเลย
โหลดหลอด
ข้าพูดมาตั้งนานแล้ว
ก็ยังโดนล่วงนะยากันอ่ะ
ช็อตนกเหล็กดอกเดียว
ลูกซอง
นาทีนึงเหรอพี่เก่ง
อึบอัพ
ทีเดียวทีเดียว
ไหนวะเนี่ยอีกหนึ่งนาทีเลยหนึ่งนาทีแบบเป๊ะๆตอนเนี้ย
เป็นร้อยเลย
ชิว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 
เกมแล้ว
เป็นวีเราบางเคสเป็นวี
ท่านท่านว่า
ครับ
ใช่นี่หว่าเคส
ครับท่านอ่ะเอ้ย
โอ้เหลือยี่สิบวิเอง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จากคนอื่นเหรอ
กี่วิอ่ะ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 
ผม ผมมาห่อใหม่
ไม่อ่ะ
เท่าไหร่มันดูดูดูมันเป็นสี่ประมาณสี่สิบ
เยอะเนี่ยโอ้โห
ท่านลุงครับ ประมาณกี่โมงครับเข้าเพื่อนไหมครับท่านลุงจริง
อะไรโดนจับเหรอ
ท่านเจอแล้วท่านยังชิวอยู่ตอนเนี้ย
หมายถึงว่าเคสเนี่ย
ไม่เกินสามสิบวิตอนเนี้ยไม่เกินสามสิบวิ
จัดเลยท่านตอนเนี้ย
เข้าเพื่อนดิ ห่อพร้อมๆกัน
ชิวเหมือนกันอุ้มอยู่
แล้วมีบุหรี่ปะ
งั้นโดมนะบ๊อบดีจี
เอาบอบบี้เลยครับ
หนึ่งหนึ่งสองแล้วก็อาหารด้วยหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งสอง
ช่วยหน่อยเขาหน่วยเขาหน่วยเจอแล้วเจอแล้วเจอญาติเจอญาติเจอญาติ
พี่ก๊อตเข้ามา
ห้าวิ
มีใครต้องการความช่วยเหลือไหม
เมื่อกี้เกือบเกมรอบหนึ่งลุง
ฟังหน่อย
วิแล้วนะสิบวิแล้ว เนี่ยเริ่มเออแล้ว
เออแล้ว
ถึงเก้าหรือไม่
เออแล้วเออแล้ว
ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง
เออแล้ว
น่าจะไม่ถึงแล้ว
หกได้แค่หกค่ะ
หกเคสหนึ่งครับกำลังเอ๋อ
พอตก
ไม่เอ๋อ
ต้องรอจับต่อนะท่าน
ฮัลโหลท่านข้าต้องการความช่วยเหลือด้วย
แล้ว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 
ต้องรอจับต่อตอนนี้
ใครยังไม่เอ๋อใครยังไม่เอ๋อเออหมดแล้วเหรอ
เอาหมดแล้ว
มีใครถือศัตรูอยู่ในมือไหม
แต่โดนไล่ต่อ
แป๊บแป๊บ
ผมเปิดที่หลัง
แป๊บ
ว่ามา
ช่วยเนิร์ดช่วยเนิร์ดผมอูเบอร์ไปแล้วแต่ตำรวจมันยังไล่ผมผมขอล่ำมาเลยนะมัน
ล่ำเลยล่ำเลย
โดนโยนเกมเฉยๆก็ได้สหายอ้อน
กูแม่มันจับด้วยเดี๋ยวกูจะตีมันตาย
เนิร์ดอยู่ไหนเนิร์ด
เฮ้ยพูดจาดีๆหน่อยอ้อน
อะไรนะ
อยู่
เขาโคเคนฝั่งตัดไม้ฝั่งตัดไม้
ฮัลโหลครับมีใคร
มาแล้วเหลือแค่ตำรวจ
มีใครอยู่ในเมืองไหม
ตัวไอ้นี่มีอะไรดิ
แป๊บนึงนะมึง
ถ้าว่างก็ไปไม่ได้อะไรผมบอกแปด
รถลงน้ำพี่
เขาบอกอีกคนรับสองพัน
โดนไปหลับหน่อยใครก็ได้ตำรวจอยู่
แล้วเขา
ช้ากว่าเพื่อนเยอะที
แล้วผมเออแล้วผมเออแล้วเคสเดียวเคสเดียว
ช่วยเนิร์ด
เนิร์ดของผมเนิร์ดก่อน
เอเมนเดอยู่ใน
ของเนิร์ดเนิร์ดเนิร์ด
ลงไปตัดไม้กำลังจะลงไปตัดไม้
โอเคตัดไม้
ของเนิร์ดเหลือกี่นาทีอ่ะ ของเนิร์ดเหลือกี่นาที
หลายนาที
อยู่แล้วพี่ตามมันอยู่เนิร์ด
ครับผมครับผมเฮีย
ทำได้ทำได้น้องชายทำได้
ทำได้ครับพี่เนิร์ดอินออินออินทุกอย่างที่เรามีเลย
ไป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 ช่วยไปช่วย
อย่าเล่นเยอะเนิร์ด
เร่ง speed
มีกบแดงมาด้วยกบแดงฮัลโหลโดนโดนโดนจับแทนได้โดนจับไปเลยนะ
แต่บอลเพิ่งเอองงเหมือนกัน
ไม่ไอตัวมึนไอตัวมึนกบแดงอ่ะตัวมึน
กำลังไปเสริมอีกคันหนึ่งนะ
ผมเลย
มีเงินบ้างมีเงินบ้าง
เลยไหวเลยไอ้มาโคก็อยู่เนี่ยไอ้มาโคไปช่วยอยู่เนี่ย
ของเนิร์ดอาจจะเออประมาณห้าสิบเอ้ยห้าสิบสองป่าวะถ้าห่อหลัง
อยู่ไหน
นาทีป่ะ
ของมาตินอ่ะห่อของมาตินอ่ะ
ครับอยู่ไหน
หนึ่งหนึ่งสอง
ได้เนิร์ดทำได้เนิร์ด
อยู่ฝั่งว่านครบาลละ
นี่ครับ
เนิร์ดทำได้เนิร์ดพี่ตามอยู่เนิร์ด
เนี่ย
เตรียมยา stun ไว้
เฮ้ยพวกเขาก็กำลังจะถมขึ้นไปเหมือนกันนะ
รอ service ข้างบน
ช่วยเพื่อนด่วนช่วยเพื่อนด่วนช่วยเพื่อนด่วน
ผมจอดซ่อมได้วะไม่มีคน
แก๊งตาม กู
ปัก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 มีปืนปะปัก
มีครับพี่อยู่ไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ
ผมอยู่ฝั่งนครบาลผมอยู่ฝั่งนครบาลแล้ว
บ้านปัด
นครบาลเหมือนกันเนิร์ด
เนิร์ด
ไปเลยก็ได้ขึ้นไปเลยได้เขาตามไม่ทันละ
ถึงใครไม่ทันถึงไอ้เนิร์ดนายสัตว์
ยังหาเนิร์ดไม่เจอเลย
นครบาลกำลังจะลงแบบแหลมนครบาลพอดีเลยเป๊ะๆเลย
อยู่นครบาลหาอยู่
ออกมาแล้วจะซ่อมซ่อมไม่ได้ออกมาแล้ว
ไปไม่เป็นไรเดี๋ยว
แดงไป
ไป กลับกลับขึ้นยอดกลับขึ้นยอด
สวยกลับไปก่อนกลับไปก่อนกลับไปก่อนสวยสวยสวยเนิร์ดสวย
ไล่พี่ตูดหอไล่พี่ตูดอุ้ยโดนยิงโคนโดนยิงโคนแต่ยังไม่ตก
ยากันยากันไว้
อย่าตกเล่นความเร็วอีกเล่นความเร็วอีก
กระดกยากันเลย
ตกแล้วตกแล้วเจอกันเรียบร้อย
ขอคนรถพร้อมหน่อยดิรถไม่พร้อมรถกูไม่พร้อม
กำลังขึ้นยอด
ไม่เจอ
กำลังขึ้นยอด
ไม่เจอ
ใครก็ได้เอาไปก่อน
ขึ้นยอดเจอกันบนยอดเอางี้เจอกันบนยอด
ได้เลยได้เลยกำลังพยายามขึ้นไป
เอาเห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นฮอไหม
เห็นฮอแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ฮอสองลำจะปัดชัดแล้วฮอปัดชัด
มาตัดหน้าแล้วยากันแล้ว
ไม่ของของที่บาตินบาเหลือกี่นาทีบาตินไม่ได้จับเลยเหรอ
เฮ้ยเฮ้ย
เคสหลังสุดเลยครับ
ฉันพร้อมแล้ว
หลังสุดหมายถึงอะไรอ่ะ
สุดเลย
แล้วก็จันพร้อมแล้ว
เขาเขาเขาจะมาใช่ใช่
อ๋อเคสเอ้ยแป๊บเดียวนี่เคส อี เอ็ม พี อ่ะตีกันนานตายเลยเหรอ
ไม่ไม่ไม่มันมันก็สัก
การฉันเหลือหกแปดนาทีโอ้ย
นาทีสองนาทีอ่ะ
ไอ้ไม่ใช่เนิร์ดเนิร์ดตีไปเลยห้าห้า
ฉันไปแล้วฉันไปแล้วเยอะ
บนยอดหน่อย
เร็วช่วยเดินก่อน
ไปเฟรน
คุณมวย
นครบาลล่องนครบาล
ได้
มาแล้วมาแล้วมาแล้วมากันแล้ว
คุณน้อย
มาช่วยล่องนครบาล
กูถึงแล้วเนี่ยมึงเอ้ยกูจะถึงแล้วกูเห็นมึงแล้วไอ้เนิร์ด
ล่องนครบาลล่อง
รอแป๊บนึง
ดูไว้ดูใต้ฮอไว้อ่ะอยู่ใต้ฮอ
ตีรอยิงนะ
เออป่ะ
ลิซี่แก๊งแก๊ง
เออแล้วเออแล้วเฮียเออแล้วเฮีย
สวยสวยจบแล้วจบแล้วจบแล้ว
ตีตำรวจมาตีตำรวจมาช่วยหน่อยช่วยหน่อย
เจออำนวยเจออำนวย
ตีตำรวจหน่อยอ๋อผมโดนจับไปดิ
ได้โดนนะ
ไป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 ทีซี
เอาสุดตำรวจเอาผมสุด
ผมโดนยิง
เขาเขาเหมือนจะไม่จบกับผมนะเหมือนจะติดใจนะยิงไล่ยิงอ่ะ
มาล่ะแล้วมาตีกินไปกินอะไรเพิ่มมาหน่อย
มีใครรถบ้างไหมครับช่วยด้วยตำรวจไล่
สรุปเล่นกี่วันเนี่ยสองวันปะหรือกี่วันหรือสามวันสองวันจบห้าสิบใบโหไวอยู่นะคือมันไฟตลอดเวลาเลยเด็ก